มาอีกแล้วครับท่าน USB เอ็ม พี สาม แฟลชไดร์ฟ บทสวดมนต์นะครับ ชุดนี้มีคาถาบูชาพระแม่ธรณี ยี่สิบเอ็ด จบนะครับ แต่ในนี้มี สามสิบเอ็ด บทนะครับ มีบทบูชาพระรัตนตรัยกับพระรัตนตรัยนะครับ สมาทานศีลห้านะครับ บทพาวหุงนะครับ ชินบัญชร บทธรรมจักรนะครับ บทบูชาพระศิวลีนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนะครับ นี่เลยครับ เราลองมาฟังตัวอย่างบทสวดมนต์กันนะครับ เป็นของค่าย เอส ซี พี นะครับ
พาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุธ บทชัยปริต มหาการุณิโกนาโถหิตายะ บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยา บทมังคลสุตตัง เป็นบทที่ว่าด้วยเหตุให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิต สามสิบแปด ประการ สำหรับสวดเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ครอบครัวและสังคม อเสวนาจะพาลานา บทสวดพระคาถาชินบัญชร ก่อนเจริญภาวนาคาถาชินบัญชร ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วระลึกถึงและบูชาเจ้าประคุณสมเด็จด้วยคำว่า ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพธนัง
โอเคนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ
อัตถิกายเยกาย
แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ
ยายะ เทวานังปิยตังสุตวา
สวัสดีครับ